ไก่ต้มน้ำปลา เห็นไหม ไก่ต้มน้ำปลา ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ ซอสซีอิ๊วขาว ข่าตะไคร้ น้ำปลาครึ่งขวด เดี๋ยวค่อยชิมดู ถ้ามันไม่แซ่บ แต่หอมน้ำปลาโคตรๆ เลย นี่ สีเริ่มมาแล้วพี่น้อง อันนี้สีบ่ทันได้ออก สีมีเหลืองๆ เขียวๆ จากใบตะไคร้ รากผักชี กระเทียม น้ำปลา ต้มไว้ ก็จะเป็นไก่ต้มน้ำปลา เดี๋ยวรอชมตอนสุกนะจ๊ะ นะจ๊ะ หอม หอมมา หอมมา กับเตาฟืนเจ้าเดิมของเรา อยู่เฮือนบ่ค่อยใส่แก๊สเด้อค่ะ ใส่ฟืน ใส่แก๊สในตัวบ้านค่ะ ข้างนอกบ้านใส่ฟืนค่ะ ให้หอม เฮ็ดกับข้าวหอมนะคะ อยู่นี่มักใส่ถ่านกับใส่ฟืนจุใส่กันค่ะพี่น้อง หวาน ถ่านก็แพงแพงเด้ ใส่ฟืน เศษไม้เศษไหลนำเฮานะคะพี่น้อง ไม้ยูคาปลูกไว้เป็นฟืน เสร็จแล้วค่ะ เป็นไง เปื่อยๆ ไก่ต้มน้ำปลาเราค่ะ สองตัวเน้นๆ ค่ะ หอมห่วยๆ ค่ะพี่น้อง เว้ย ธรรมดาติ ถ้ากลับบึบก็สิเปื่อยเนาะ โอ้ย ร่อนออกจากกระดูกเลยค่ะ พุ้น พุ้นนะ ติงคิงแฮงบ่ได้ นางสิหลุดออกจากกระดูก น่ากิน น่ากิน ไปไป แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลา ซิมเบิ่งก่อนเนาะ เค็มบ่ พอ